สวัสดีตอนเช้าๆวันพุธจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งทานตะวัน หลากสีหลายสไตล์เด้อจ้า สวยสดงดงามมาก ออกดอกแต่ละเทื่อนี่เพิ่นจะออกเป็นช่อเด้อจ้าเด้อ ทานตะวันพันธุ์นี้ออกเป็นช่อ สวยงามมากค่ะ มีหลายสีนะคะ ต้นหนึ่งออกประมาณหกเจ็ดดอกนะคะ บานพร้อมกันประมาณหกเจ็ดดอก สวยงามมากนะคะ ปลูกประดับหน้าบ้านนี่ อุ้ยน่ามองมากทุกคน สวยงามมาก ลักษณะดอกก็จะออกประมาณนี้นะคะ ออกพร้อมกัน ต้นนี้มี สอง สี่หกแปดสิบกว่าดอกเลย แต่ยังไม่บาน ทักทายตอนเช้าเช้าเด้อ ทุกคน แรกๆออกมาจะเป็นสีแดงเข้มเด้อพี่น้อง สายๆหลังๆก็จะออกมาเป็นสีส้มประกายเหลืองนะคะ อุ้ยสวยมาก เปลี่ยนสีไปตามแสงนะคะ ตัวนี้จะออกเป็นโทนแดงเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มบานครั้งแรกก็จะออกเป็นโทนแดงแบบนี้ สวยมาก ต้นนี้ประมาณแปดเก้าดอกนะคะ เป็นช่อเลยสีแดง กำลังเริ่มทยอยเบ่งบาน นะคะ สวยงามแห้งทุกคน สีของดอกทานตะวัน ตัวนี้มาเป็นช่อเลยนะคะ ช่อเดียวกัน บานแบบสวยงามแห้ง หนึ่งต้นจะมีหลายดอกมากนะคะ นี่หนึ่งต้นมีหกเจ็ดดอก ว้าว สบายตาสบายใจ ว้าวมากเลย